ฉันสั่งให้เธอไปขอโทษลูกตุ้มมง เธอก็ต้องไปขอโทษ
ยาไม่ขอโทษ มีอะไรไหมคะ
ไม่ขอโทษอย่างนั้นเหรอ
ทำไมวะ
โอ้พอเลิงชัยนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห เก็บปากหน่อยแม่
มึงอีลองชัย
สู้ไว้สู้ไว้สู้โอ้โห จะสู้แล้วทำไมถอยไกลจัง
ไปหนักขนาดนั้น อีลองชัยนี่นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ มึงอยู่กับกูมาไม่เคยทำร้ายกูเลยเพราะไอ้ตมองไอ้เด็กเหลือขอคนเดียว มึงมึงกล้าทำร้ายกูถึงขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ ใช่สิทำไม เดี๋ยวนี้ ได้ดิบได้ดี มียศถาบรรดาศักดิ์เข้าหน่อยถ้าไปลืมตัวเฮ้ยทำไมจำไม่ได้เลยหรือไง ที่ตัวเองเนี่ยได้ดิบได้ดีทุกวันนี้นะไม่ใช่เพราะชายกับโมขีโพระยาหรือไง
ว่าชายกระโปรงก็เธออย่างนั้นเหรอ
โอ้โหนำห่างไปแล้วสองประตูต่อศูนย์
โดนซะมั่งแม่อีพวง ลูกไอ้ลูกบันไล
ไอ้ลูกคนไหน
พวงระยะ
พี่ไทย
ทุกวันนี้ที่ฉันพวงเริงชัยได้ดี ก็เพราะตัวของฉันเอง ไม่ใช่เพราะว่าฉันอาศัยชายกระโปรงของเธอคุ้มกะลาหัวฉันไงพูดอะไรให้เกียรติพี่บ้าง ขอโทษพี่มาเดี๋ยวนี้
กูไม่ขอโทษ
พี่บอกให้ขอโทษพี่มาเดี๋ยวนี้
กูไม่ขอโทษ
ไม่ขอโทษแล้วเหรอ
โอ้โหสามศูนย์แล้วก็ทำยังไงดี
นี่
แม่
นี่กูไม่ยอมแล้ว
เฮ้ยสู้แล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้เกิดการสวนกลับกันบ้างครับเคาน์เตอร์แท็กแท็กแท็ก พ่อใจเย็นก่อน เฮ้ยโอ้โหเบี้ยวเลยเว้ยเบี้ยว
ช่วยที
โอ้โหแย่แย่อืมโดนไปหลายดอกจัด เป็นไงมั่งแม่ เป็นไงมั่ง เอาคืน เฮ้ย แม่ทำอะไรอ่ะ
กูจะ
อืมแล้วทำไมแม่ไม่ด่าเขาล่ะ
กูด่าไม่ออกมันตก
ด่าไม่ออกก็ทำอะไรเนี่ย
ด่าแม่มันอยู่
ด่าแม่เขาแล้วมันทำมืออย่างนี้ทำไม
แม่มันชื่ออียิปต์
อ๋อ ชื่อหยิบ มาด่าคุณย่าหยิบครับ คุณย่า
พี่น้องชายมึงเตะกูเป็นลูกฟุตบอลเลย ได้ มึงทำอย่างนี้กับกูใช่ไหมในเมื่อมึงทำแบบนี้กับกู กูจะไม่ยอม กูจะ ไม่อยู่ มึงกับกูเลิกกัน
อืมเอาแล้ว อยากเลิกเลย
เลิกสิ
ก็อยากเลิก ก็เลิกไป
เลิกเถอะ
มันไม่งอด้วย
อ๋อธงชาติไปนั่งกับพ่อ
ใครนั่งข้างบนจำไว้ด้วย พ่อกูไม่จริงจังกับใครแล้วโว้ย
วิทยา
เออ เออ ได้แม่มันไม่รักกันแล้วเราจะไปอยู่กับมันทำไมผู้ชายแบบนี้มันไม่รักก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องอยู่กับมันผู้ชาย
ไม่รู้เรื่องพูดจะแป๊บจะแป๊บ
ได้ ไอ้หนู ไปกับแม่ใช่ไหมลูก
ไปกับแม่
เออโอ้น้องน้องน้องโอ้น้องนั่นจะงอจะงอไม่ต้องงอ
กินข้าวหรือยัง
ไม่ต้องงอรอก่อนลูก รอก่อน
กินข้าว